Good morning. สวัสดีตอนเช้า What's up? ว่าไง Is there anything I can help with? มีอะไรให้ช่วยไหม Can I help you? ฉันช่วยคุณได้ไหม I can help you. ฉันสามารถช่วยคุณได้ No problem, thank you. ไม่เป็นไร ขอบคุณ Okay, I understand. ตกลง ฉันเข้าใจ I do not understand. ฉันไม่เข้าใจ I hope so. ฉันหวังว่าอย่างนั้น I said so. ฉันว่าแล้วเชียว I'm busy. ฉันกำลังยุ่ง I am tired. ฉันเหนื่อย I have to go. ฉันต้องไป You have to go. คุณต้องไป I have to do. ฉันต้องทำ You must do. คุณต้องทำ I don't do it. ฉันไม่ทำ I cannot do. ฉันทำไม่เป็น I teach you. ฉันสอนให้ Are you sure? คุณแน่ใจ I'm sure. ฉันแน่ใจ I am not sure. ฉันไม่แน่ใจ What did you say? คุณพูดอะไร I do not understand. ฉันไม่เข้าใจ Can you say it again? คุณพูดอีกครั้งได้ไหม Can you speak slowly? คุณพูดช้าๆได้ไหม Can you speak quickly? คุณพูดเร็วๆได้ไหม What mood is this? อารมณ์ไหนเนี่ย I'm angry now. โมโหแล้วนะ โกรธแล้วนะ Really? จริงเหรอ Really, look at my face. จริงสิ ดูหน้าฉัน It's really very scary. จริงด้วย น่ากลัวมาก Are you kidding? ล้อเล่นเหรอ No, I'm not serious. ไม่ ฉันพูดจริง You think a lot, don't you? คุณคิดมากใช่ไหม No, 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 no. ไม่ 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 What is wrong with you? คุณเป็นอะไร What is it? มันคืออะไร I want to know. ฉันอยากรู้ I want to see. ฉันอยากเห็น I want. ฉันอยากได้ I would like.
ฉันต้องการ What do you want? คุณต้องการอะไร Want this one? ต้องการอันนี้ Want to meet you. ต้องการพบคุณ Want to come to you. ต้องการมาหาคุณ Want to get to know you. ต้องการรู้จักกับคุณ Want to speak to you. ต้องการพูดกับคุณ Want to get to know you more. ต้องการรู้จักคุณมากกว่านี้ Want to find you. ต้องการไปหาคุณ I'm interested in you. ฉันสนใจคุณ I do not believe. ฉันไม่เชื่อ Believe me. เชื่อฉัน I'm telling the truth. ฉันพูดจริง I don't lie. ฉันไม่โกหก I don't deceive. ฉันไม่หลอกลวง I can't go right. ฉันไปไม่ถูก Follow me. ตามฉันมา Which way to go? ไปทางไหน Come this way. มาทางนี้ Can you handle it? คุณจัดการมันได้ไหม I can handle it. ฉันสามารถจัดการมันได้ I can't handle it. ฉันไม่สามารถจัดการมันได้ I manage it myself. ฉันจัดการมันเอง I did it myself. ฉันทำเอง Be patient. อดทนไว้ Will you fight? สู้ไหม Fight. สู้ Don't fight. ไม่สู้ Stay strong. เข้มแข็งไว้ Listen. ฟังนะ Listen to me. ฟังฉันนะ I'm rooting for you. เป็นกำลังใจให้คุณ Will be by your side. จะอยู่เคียงข้างคุณ Will be with you. จะอยู่กับคุณ Will be here for you. จะอยู่ที่นี่เพื่อคุณ Will not leave you. จะไม่ไปจากคุณ Won't leave you. จะไม่ทิ้งคุณไป Will be you forever. จะอยู่กับคุณตลอดไป Will do anything for you. จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ I will do everything well. จะทำทุกอย่างให้ดี As much as I can. เท่าที่ฉันทำได้ I promise. ฉันสัญญา Is it nice to live in? น่าอยู่ไหม Nice place to live. น่าอยู่ Can I stay? อยู่ได้ไหม Can live. อยู่ได้ Doing what? ทำอะไร Prepare to cook. เตรียมทำอาหาร Cook dinner. ทำอาหารมื้อเย็น Have dinner. ทานอาหารมื้อเย็น What to eat? ทำอะไรทาน Omelette. ไข่เจียว Is it delicious? อร่อยไหม Very delicious. อร่อยมาก Have you eaten yet? คุณทานยัง I have eaten. ฉันทานแล้ว What do you eat? ทานอะไร Fish steak. สเต็กปลา You do, right? คุณทำใช่ไหม Yes, I do. ใช่ ฉันทำ Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip.
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ